ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สิพาพี่พาน้องเลาะทง เลาะทงนาเอ้ยบ่แม่นทงนาเลาะไร่ เลาะไร่เลาะสวน บรรยากาศ ดีมากๆเลย ฝนบ่ตกแต่ครึ้ม บรรยากาศก็โอ้ยหน้าฝนก็ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม ป่าอ้อย โลกาอยู่ก็มีตอนนี้มันหน้าดำนาเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าหว่านล่ะ เขาเจ้าโลกาสงสัยสิแม่นเอาไปสามวะพู้นน่ะ นาเขียวชอุ่มอยู่ ที่ผ่านมาหั้นป่าบักม่วง ลืมเอาให้เบิ่ง ม่วงอะ เขียวชนก เอ้ย <laughs> มหาชนก บักม่วงมหาชนก โอ้ย มันเป็นหล้าเนาะบักม่วงอันนี้หล่นเต็มขี้ดินอยู่ เป็นหล้า คนก็เซาอยากแหน่แล้วเนาะ มันเป็น อ่า มันสิออกหล้าก็น้ำดอกไม้เนาะ ก็เขียวเสวย คนก็อิ่มซุมนั้นมาแหน่แล้ว ก็เลยขายบ่ค่อยได้ดีปานจักเท่าใดบ่ได้ราคา หล่นเต็มขี้ดินอยู่ โลละสิบบาท โลละสิบบาท ที่แรกแรกก็เอาโลด หกโลห้าสิบ โลละสิบบาทเดะ เอาไปเอามาเอาโลด อ่า เจ็ดโลห้าสิบ อ่า พอซื้อเจ็ดโลห้าสิบ ร้อยแรกผ่านไปค่ะ ร้อยที่สองก็เอาโลดแปดโลห้าสิบ เออ แทนที่สิขายสิบโลห้าสิบพู้นเดะ โลห้าบาทพู้นเดะเดี๋ยวนี้ โอ้ย เน่าเต็มทีบเต็มแดนอยู่เนาะ ขายออกไปดีกว่ามันเน่าถิ้ม เก็บไว้ก็เน่าซื่อ แจกจ่ายคนไปดีกว่ามันเน่า ออกละ หมู่บ้านเขาเจ้าบ้านอิหยังน้อนี่ สังเกตว่าทางนี้บ่ค่อยเห็นป่ายูคา บ่ค่อยมีต้นยูคา หลบอยู่หลืบใดมุมใดบุ แต่บรรยากาศดีดี ทางนี้ รถไถเต็มเอเล่อยู่ ส่วนมากมีป่ามัน ป่าอ้อย หยังล่ะนี่ กาฬสินธุ์ดินดำ อันนี้คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่ ตอนนี้เราอยู่ อ่า อยู่กาฬสินธุ์ ฝนตกเมื่อคืนนี่ซอมเบิ่ง เปียกเอเล่อยู่ น้ำหงเต็มนาอยู่ เต็มร่องไอ้นั่นอยู่ เต็มร่อง เต็มร่องมันร่องอ้อยอยู่ น้ำยังหงอยู่ นะ เจ้าว่านเขาไว้ น้ำเต็มอยู่ ฝนดีปีนี้ฝนดี ไปไสไปไสก็ฝนตก คนสิได้ผลผลิตดีอยู่นั่นล่ะ ข้าว เป็นราคาบ่ถ้าเปียง ฟ้าดีฝนดี อิหยังได้ผลผลิตดีได้หลายเกินคาดก็บ่เป็นราคาจ้อย อีแต๊กอีแตนหลายทางพู้นน่ะ ปลาเขาเจ้าอยู่ทางไอ้อีแต๊กเขาเจ้าว่างหั้นนี่ ที่ผ่านมาว่างหั้นเขาเจ้ายกสะดุ้งก็ปื๊ด ส่วนมากเป็นปลาสวายนะ กองอีเหล่อยู่ ปลาสวายกองเอเล่อยู่ สามกิโล จำกัดความเร็ว โรงเรียนติอยู่นี่ ทางโค้ง เห็นบ่ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นซะเก้าสิบเก้าพู้น โอ้ บรรยากาศดี ฝนเป็นตาตกแต่บ่ตก มักบรรยากาศจั่งซี้ล่ะ เป็นตาตกแต่บ่ตก เขาเจ้าดำไร่ดำนาเสียหญ้ามันก็โอ้ บ่เมื่อย บรรยากาศแบบนี้บ่เมื่อย ทั้งแดดทั้งร้อนโอ้ บ่ไหวเมื่อย บักม่วงยังยังก็หลายๆเต็มต้นอยู่มหาชนกนี่ ทางนี้นี่เดี๋ยวไปไสมีแต่ต้นบักม่วงกาฬสินธุ์นี่เมืองบักม่วงเนาะฝ่ายทางนี่ ม่วงหลายคักอีหลี ทุเรียนก็มีนะทางนี้บ่แม่นมีแต่บักม่วงโอ้หน่วยงามอยู่ พู้นน่ะอีแข เมืองสามหมอ ชลวันไกรทอง